มันจะมีการสาธิตครับ อย่างที่เห็นนี่เลย เป็นการสาธิตการละลายโฟมครับ เขาบอกว่าให้เปรียบเทียบว่าโฟมเนี่ยมันผลิตมาจากกากปิโตรเลียม มันคือน้ำมันเลวชนิดหนึ่งน้ำมันที่มีพิษต่อร่างกายชนิดหนึ่ง ซึ่งโดยปกติแล้วเอาไปฝังดินกี่ปีมันก็ไม่ย่อยสลาย น้ำธรรมดาก็ย่อยสลายไม่ได้ด้วยเช่นกัน มีเพียงแค่ไม่กี่อย่างในโลกนี้ครับที่ละลายโฟมได้หนึ่งอ่ะไฟแน่นอนสองอ่ะน้ำมันก๊าซอ่ะแน่นอน น้ำมันเบนซินอ่ะแน่นอน คราวนี้การสาธิตนี้ครับจะทำให้ทุกคนได้ตกใจเลยว่าน้ำมันสนเข็มแดงสามารถที่จะละลายโฟมได้แล้วมันเปรียบเสมือนกับอะไร ผมขออนุญาตทำให้ดูเลยแล้วกัน ตอนนี้นะครับเรามาดูกันที่จอใหญ่นะครับ ในจอใหญ่เนี่ยจะเห็นผมมีแก้วเปล่าๆอยู่ใบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำผมจะเปรียบเสมือนว่าแก้วนี้เป็นเส้นเลือดของเราใสกลิ้งนะฮะ และนี่คือเลือดของเรา น้ำเปล่าฮะ น้ำเปล่าที่ผมกินเนี่ยแหละ ก็ใส่น้ำลงไปเหมือนกับเส้นเลือดของเราฮะ น้ำธรรมดาเลยแม่งไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำกรดไม่ใช่อะไรเลย ตรงนี้ผมมีนี่โฟมแต๊ะโฟมโคตรๆโฟม แล้วผมจะเอาโฟมตรงนี้เปรียบเสมือนกับมันเป็นสารพิษที่อยู่ในร่างกายที่อยู่ในเส้นเลือด ผมจะบีบโฟมลงไปในแก้วน้ำครับ ให้เหมือนกับว่าตอนนี้เส้นเลือดของพี่ๆน้องๆเนี่ยนะมีสารพิษอยู่ข้างในนี่ให้ดูทุกขั้นตอนจริงนะเว้ยเนี่ย <laughs> อยากกินแล้วล้างไขมันกินเลยครับพี่กินเลยถ้าไม่ดีจริงผมไม่เอาเข้ามาให้เสียชื่อฮะตอนนี้เส้นเลือดพี่เป็นไงฮะแน่นไปด้วยไขมันฮะแน่นไปด้วยไขมันเลวหรือน้ำมันเลวๆที่ไปเกาะอยู่ในเส้นเลือดของพวกนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเพราะการใช้ชีวิตครับถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตแบบที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้ยังไงมันก็เกิดขึ้นเคยไหมไปซื้อข้าวกล่องมากินกลับมาถึงบ้านเปิดฝากล่องขึ้นมาแล้วโฟมมันละลายหายไปหน่อยนึงอ่ะพี่ว่ามันหายไปไหนวะมันก็ไปอยู่บนไข่ดาวพี่นั่นแหละครับผมจะแกะมาเลยอันนี้คือยี่ห้อของเราเลยนะครับชอง-ซอง- วอนนะไม่มีการเอายี่ห้ออื่นมาสาธิตอ่ะก็แกะออกมาลักษณะของเม็ดนะฮะมันจะนุ่มๆหยุ่นๆหยุ่นๆนุ่มๆเหมือนน้ำมันตับปลาเม็ดมันจะใสกว่าสีสวยกว่าเห็นไหมสิ่งที่ผมจะทำคือผมจะเจาะฮะผมมีเข็มอยู่อันนึงแล้วก็จิ้มมันเข้าไปสายตาแม่งก็มองไม่เห็นเมื่อวานจิ้มผิดจิ้มถูกจิ้มเข้านิ้วตัวเองบ้าบอเอาเข็มจิ้มเข้าไปแล้วแล้วผมก็จะบีบบีบน้ำมันสนลงไปในนี้ครับดูสิ่งที่เกิดขึ้นในแก้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวยังไม่เอาออกไปไหน คิดว่าไงฮะ ขนาดโฟมยังละลายเลยคุณยศแล้วเนื้อหนังมึงจะเป็นยังไงมั่งก็ลองดูสิครับว่าเนื้อหนังมันเป็นยังไงหลังจากที่มันสัมผัสกับผิวหนังเรานะฮะความรู้สึกที่พี่ๆน้องๆจะได้เลยคือเฉยๆ <laughs> แม่งไม่รู้สึกแมวอะไรเลยเออเอาจริงถ้าเกิดเอาน้ำมันเบนซินที่ละลายโฟมได้มาทามือมันจะรู้สึกยังไงโอ้ยแสบร้อนแต่อันเนี้ยแม่งไม่รู้สึกแมวอะไรเลยครับเฉยๆมากไม่มีผลอะไรเลยนี่บีบมาหมดเม็ดแล้วเห็นปะแล้วดูในแก้วครับ โฟมไม่ได้หายไปไหนนะแต่โฟมอ่ะละลายครับเปลี่ยนสถานะจากของแข็งแบบนี้กลายไปเป็นของเหลวแบบนี้คราวนี้ไขมันในร่างกายพี่อ่ะที่มันเคลือบเส้นเลือดพี่อยู่อ่ะหลังจากที่ถูกน้ำมันสนเข็มแดงเข้าไปในร่างกายดูดซึมผ่านเส้นเลือดไปมันก็ไปละลายตัว ตัวไขมันต่างๆเหล่านั้นซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อมันเป็นของเหลวมันก็เคลื่อนที่ได้เมื่อมันเคลื่อนที่ได้มันก็ถูกขับถ่ายออกทางผิวหนังปัสสาวะและอุจจาระได้ตอนที่ฉี่ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำไปถ่ายหนักมีคราบไขมันออกมาด้วยอันเนี้ยอ่ะผมเอาโฟมอ่ะใส่ลงไปอีกหน่อยนึงอ่ะพี่ๆน้องๆคิดว่าไงอ่ะ แล้วหลังมือผมเริ่มละลายแล้วมันมันมันไม่เป็นไรเลยแล้วที่สำคัญพี่ดูครับมันหายไปไหนฮะมันซึมไปหมดแล้วครับมันซึมไปหมดแล้วดูครับนี่คือโฟมสภาพของโฟมหลังจากไปอยู่ในน้ำมันสนเมื่อของแข็งกลายเป็นของเหลวมันก็ถูกขับถ่ายออกมาได้กลับมาคุยกับยศก่อนทำไมน้ำหนักถึงลดก็ไขมันที่มันเกาะอยู่ตามเส้นเลือดพี่มันหายไปทำไมตับถึงกลับมาทำงานปกติก็ไขมันที่มันพอกตับอยู่มันละลายหายไปทำไมอาหารเสริมทั้งหลายแหล่ที่พี่ทานเข้าไปถึงได้ผลดีขึ้นกว่าคนที่ไม่กินน้ำมันสนก็เพราะว่าเส้นเลือดพี่กลับไปดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นได้อย่างเต็มที่ทำไมเพียงแค่น้ำหนึ่งแก้วน้ำเปล่าธรรมดาทั่วไปหนึ่งแก้วจึงเกิดประโยชน์ขึ้นกับร่างกายมากขึ้นกว่าแต่ก่อนก็เพราะเมื่อก่อนตอนที่พี่กินน้ำเข้าไปมันกินเพื่อแก้กระหายเท่านั้นไงทั้งๆที่ในน้ำนี่มีแร่ธาตุอะไรอยู่เยอะแยะมากมายแต่ร่างกายของพี่เองเส้นเลือดของพี่เองไม่สามารถที่จะดูดซับแร่ธาตุไม่สามารถที่จะดึงดูดประโยชน์ตรงนี้เข้ามาในร่างกายได้ก็เลยแค่ขับถ่ายน้ำเนี่ยทิ้งออกไปตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณกินน้ำมันสนเข็มแดงในปริมาณที่เรากำหนดบอกเอาไว้ชัดเจนมากพอแค่น้ำเปล่าหรืออาหารประจำวันที่พี่ๆน้องๆกินเข้าไปก็เปรียบเสมือนยารักษาโรคแล้วครับน้ำมันสนเข็มแดงไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่คุณจะกินเข้าปาก